เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ
ด้วยเหตุผลบางอย่าง ผมเริ่มห่างเหินจากบัวไคด้วยเหตุผลบางอย่าง
โอเคครับ ขอบคุณค่ะอาจารย์เฟิร์ส
อ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะ
出撃するステージを用意していただけるので、プロデューサーと言っても過言ではありませんね。
ทุกคนคะ ที่เรามารีบทำคลิปรีวิวตัวละครชิเอลในวันนี้นะคะ และพยายามจะให้ลงภายในวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ตู้ชิเอลไปแล้ว เนื่องจากมาเมื่อวานเราลองเล่น Lost Belt สี่นะคะ ผลที่ได้ก็คือ ซ้ำคลิปค่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ด้วยเหตุผลบางอย่าง ผมเริ่มห่างเหินจากบัวไคด้วยเหตุผลบางอย่าง
โอเคครับ ขอบคุณค่ะอาจารย์เฟิร์ส
อ้าว แล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ มาเข้าสู่ช่อง FahRevo Treetanon นะคะ วันนี้ขอเปลี่ยนบทพูดหน่อยนะคะ เพราะกระตุกกระตักเมื่อกี้ แล้วก็วันนี้อยู่ในเกม Fate Grand Order เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้เราขอมารีวิวตัวละครที่สามของช่องเรานะคะ ก็คือชิเอลนะคะ หลังจากที่รอบที่แล้วเรามารีวิวลิลิตนะคะ แล้วก็ยอดวิวก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ขออนุญาตมารีวิวตัวชิเอลเลยละกันนะคะ จริงๆ skill ชิเอลอะเรามีเรื่องเซอร์ไพรส์หนึ่ง หนึ่งเรื่องด้วยที่อยู่ดีๆ มันก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็เรามารีวิว skill ชิเอลกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะปะ
A few moments later.
ค่ะ ก็ skill ชิเอลนะคะ ตอนนี้เอาจริงๆอะ ถ้า ถ้าเราแบบว่าลองมามองดูนะ ชิเอลเป็นตัวหนึ่งที่นางเป็น Moon Cancer ใช่ไหมทุกคน แต่นางเป็นคนที่ตีเซเบอร์เข้าและแรงด้วยนะคะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งก็คือแรงมาก บอกเลยว่าแรงมากนะคะ อันดับแรกเลยนะ เดี๋ยวเราจะขอมารีวิวที่ตัว skill ก่อน ส่วน passive skill อ่ะ ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกเหมือนกันนะคะ โอ้โห อันนี้เราแปลไทยมานะ เราอ้างอิงมาจากตัวของ Fate Grand Order Wiki นะคะ ก็มา โอเค skill สองบอกเลยว่ามันยาวมาก ยาวยาวมาก แต่ขอ อ่า มาแปลเป็นไทยแล้วกันนะ เราจะอิงจากการแปลใน Google Translate นะคะ เราเอาจากภาษาอังกฤษมาแปลเป็น Google Translate อันแรกนะคะเป็น Human Mana Factory ระดับ A นะคะ ก็จะมีการชาร์จเกจ เอ็น พี ของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละรอบเป็นเวลา ห้ารอบนะคะ ก็คือ ห้า turn นั่นแหละ แล้วก็ มีการฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองทุก turn เป็นเวลา ห้า turn นะคะ อืม แล้วก็มีเพิ่มความเพิ่มความต้านทาน debuff ของตัวเองเป็นเวลา ห้า turn และสุดท้ายก็คือเพิ่มความต้านทานการลบ debuff ของตัวเองเป็นเวลา ห้า ห้า turn นะคะ ก็จริงๆแล้วอะถ้าใครได้ดูไลฟ์เราเมื่อวานที่เราเล่นชิเอลอะจริงๆอะเราไม่ได้ใช้ skill ตรงนั้นในการเล่นมันจะมองภาพไม่ออกเนาะแต่ว่ามันจะมีการถ้าสมมติว่าตัวบอสอะมันลบ debuff อะตัวของชิเอลมันจะไม่โดน เพราะว่ามันมีการต้านทานแบบเพิ่มอะไรนะเพิ่มความต้านทานก็คือต้านต้านไม่ให้ตัวบอสอะมันลบ skill ของนางได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือ skill แรกที่เป็นรูปเหมือนชาร์จเกจวนไปใช่ไหมแต่มันจะเพิ่มแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะอืมอันที่สองนะคะ อันนี้ยาวมาก และเป็น skill ที่เมื่อวานอะอึ้งสุดๆไปเลยนะคะ แบบเมื่อวานอะชนะด้วยความงงๆด้วยนะ ปกติอะเราต้องตายแล้วใช่ไหมแต่ว่าต่อไปเนี่ยเราบอกเลยว่าเอ่อเราจะบอกเลยว่าทำไมถึงให้รีบสุ่มชิเอลก่อนตู้จะไปนะคะ เป็น skill ที่สองนะคะเป็นนะ Fetching Full Blade นะคะ เป็นระดับ B บวกนะคะ อันดับแรกก็คือจะมีเพิ่มประสิทธิภาพศิลปะของตัวเองเป็นเวลาสาม turn นะคะ อันที่สองเพิ่มประสิทธิภาพ Buster ก็คือ art เออเพิ่ม art แล้วก็ Buster ศิลปะเฉยอ่ามีเพิ่ม art เพิ่ม Buster เป็นเวลาสาม turn แล้วก็มอบ buff ลดพลังโจมตีให้กับตนเองเป็นเวลาสาม turn นะคะ และก็มีวงเล็บด้วยว่า เมื่อโจมตีด้วยการ์ด art นะคะ สร้างผลการรักษาที่ได้รับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสาม turn แก่ศัตรูหนึ่งตัว มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ลดเกรด เอ็น พี ลง แล้วก็ skill เนี้ยโคตรดีมาก เมื่อวานรู้แล้วทำไมชนะไวภายในหก turn มันจะมีการลบสถานะกัดของบอสออกไปด้วยค่ะ เออ ซึ่งตามคลิปข้างหน้าเมื่อกี้ ตัดให้ดูอีกรอบนึงก็ได้นะคะ
Flashback.
ผมเริ่มห่างเหินจากบัวไคด้วยเหตุผลบางอย่าง
โอเคครับ ขอบคุณค่ะอาจารย์เฟิร์ส
End of flashback.
นั่นแหละทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย เมื่อวานคือฟุกชนะเฉย ก็คือชิเอลเราใช้การ art เนี่ยแหละในการตีไปนะคะ เพราะตอนนั้นเมื่อวานเราคิดว่า chain art ไปเลย เอ๊ะ Buster quick art ไปเลยนะคะ มันจะได้แรงขึ้นนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า อ้าว ชิบหาย ชนะไวมากนะคะ โอเค แล้วก็ให้แบบเพิ่มพลังโจมตีแก่ตนเองเป็นเวลาสาม turn นะคะ อืม แล้วก็มีชาร์จเกจ เอ็น พี ของตัวเองขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีด้วยการ์ด Buster นะคะ เพิ่มเสียหาย เพิ่มความเสียหาย critical ให้กับตัวเอง ซึ่งจะเปิดใช้งานเมื่อ เอช พี ของตัวเองอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเป็นเวลาสาม turn นะคะ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical ให้กับตัวเอง ซึ่งจะเปิดใช้งานเมื่อ เอช พี ของตัวเองเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสาม turn นะคะ ก็คือมันจะแบ่งเป็นสอง part เนาะ ห้าสิบ กับร้อยหนึ่งนะคะ อ่ะ ส่วน skill ที่สามนะคะ ก็ skill ที่สามเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าก็ ถ้าใครเห็นก็น่าจะรู้หลักๆเลยก็คือมันล็อกการ์ดให้เป็นชิเอลคนเดียวนะคะ การ์ดนี้นะคะมีชื่อ skill ว่า Idea Blood นะคะ Homonomic Principle นะคะ เป็นระดับ B นะคะ ก็เป็นการ์ดคำสั่งปาร์ตี้จะไม่ปรากฏยกเว้นตัวเองหนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะคะ แล้วก็มีแจกการ์ดคำสั่งใหม่แบบสุ่มห้าใบ ก็คือมันก็สุ่มอยู่แล้ว และเป็นการ์ดนางอยู่แล้วห้าใบนะคะ อ่านี้มีวงเล็บด้วยนะ การกระทำนี้จะ reset สำหรับเพื่อให้กลายเป็น turn แรกของรอบการ์ดคำสั่งใหม่นะคะ แล้วก็จะมีชาร์จเกตวัด เอ็น พี ของตัวเอง อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วมันจะมี skill พิเศษด้วยนะ ก็คือเพิ่มการป้องกันตัวเองเป็นจำนวนสามการเอ๊ะจำนวนสามการโจมตีสาม turn เออ แล้วก็มีให้ buff เพิ่มพลังการป้องกันแก่ตัวเองสามครั้งสาม turn นะคะ อืมแสดงว่าอีป้องกันตัวเองอะคือสามครั้งสาม turn นะคะ ประมาณนั้น แล้วก็สิ่งที่ดีและตัวชิเอลอยู่ได้นานนะคะ ใน skill สามก็คือ นางจะฟื้นฟู เอช พี ตัวเองเมื่อถูกโจมตีนะคะ ซึ่งถามว่าในการเพิ่มของชิเอลอะเลือดสูงสุดเท่าไหร่ใช่ไหมทุกคน มันเยอะนะ เพราะว่าตอนเราเล่นอะประมาณ สองพัน เออ เนี่ยค่ะ คือถ้าเราเริ่มต้นใช่ไหม ถ้าเลเวลหนึ่งอะจะเพิ่มแค่พันเดียว แต่ถ้าตัวของเลเวลสิบอะมันเพิ่มมา สองพัน อย่างที่เมื่อวานเราได้ลอง buff ในในด่านหนึ่งของอรชุนอะเออ มันจะขึ้นมา สองพัน นะคะทุกคน นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่า อ่ะ ดี ส่วน Passive Skill นะคะ อันแรกเลย Magic Resistance ระดับ A นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่ม debuff ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี้ไม่ไม่บอกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่มันเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม อันที่สอง อ่า Independent Action ระดับ อี เอ็กซ์ นะคะวิ่งระดับ อี เอ็กซ์ เลย มันจะเป็นเครื่องเพิ่มคิตตี Critical Damage นะคะ ก็คือเพิ่ม Critical แหละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อันที่สาม ชอบอันนี้มากเลยอะ Self Preservation Make ไม่ไม่เด็กครับ ระดับ A นะคะ ก็คือเพิ่ม เอช พี ห้าร้อย ทุก turn นะคะ อืม ดีมาก และอันที่สี่ อันนี้พลาดไม่ได้ค่ะ Executor Archer ระดับ A นะคะ ก็คือมันจะตี Saber Saber Card อะเพิ่มขึ้น ตีเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าของตัวละคร ซึ่งแบบสุดยอดอะ สุดยอดจริงๆนะ เราไม่คิดเลยว่ามันจะแรงขนาดนี้แบบสุดๆไปเลยนะคะ ก็คือแบบว่าถ้าใครสนใจอะบอกเลยว่าชิเอลเป็นตัวหนึ่งที่น่าสุ่ม เอ็น พี ห้า สุดๆ เพราะนางแรงมากนะคะ อืม โอเค ส่วน Extra Attack อันแรกก็จะเป็น อืม ตีเพิ่ม Extra Attack อะไรในการนั้นอะซึ่งสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็เพิ่ม เอ็น พี ห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแหละ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนต่อมานะคะเป็น Noble Phantasm นะคะ Noble Phantasm เนี่ยเป็นสาย Buster แน่นอนอยู่แล้วเป็นสาย Buster ซึ่ง skill มันเป็น อันเนี้ยเราจำไม่ได้ว่ามันเป็น anti anti unit ใช่ไหม anti unit นะคะ ซึ่ง Noble Phantasm เนี่ยมี skill ดังนี้ค่ะ ก็คือหนึ่งก็คือเพิกเฉยต่อการหลบเลี่ยงเป็นเวลาหนึ่ง turn อันนี้คือเปิดใช้งานก่อนนะ แล้วก็เปิดใช้งานอันนึงก็จะเป็นเพิกเฉยต่อการป้องกันหนึ่ง turn นะคะ แล้วก็หลังจากตีเสร็จปุ๊บมันก็จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็สร้างความเสียหายพิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูประเภทปีศาจ เพิ่มโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะฆ่าศัตรูทันที ก็คือมีแบบเหมือนเขาเรียกว่าไงนะ ตีตายเลยอะประมาณนั้นอะแล้วก็มีการชาร์จเกจของตัวเองเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยชิเอลถึงแม้นางจะเป็นตีเดี่ยว อ่าลืมบอกไว้นะคะว่าชิเอลเป็นตีเดี่ยว แต่แรงทะลุเลย แรงทะลุมากๆนะคะ แบบทะลุไปไกลเลย <laughs> ทะลุไปไกลเลยนะคะ อืม ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า เราควรมี เราควรมี เอ็น พี เยอะๆ ควรมี ควรมี ควรมีค่ะ ใช่ เราจะไม่อธิบายอะไรเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัวของชิเอลนะคะ ก็น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ประมาณนี้ อันนี้อธิบายแค่นี้แหละค่ะสำหรับ skill ซึ่งเราจะเน้นไปทาง skill มากกว่านะ ซึ่งถามว่าทำไมเราถึงแนะนำชิเอล แล้วก็รีบให้สุ่มภายในวันนี้นะคะ ไม่รู้จะทำคลิปลงกี่โมงด้วยนะ ด้วยความที่ชิเอลอ่ะ นางเป็นตัวมาจาก Fate อะไรนะ จากเรื่องนึงอ่ะ อ่ะ แล้วก็มันเพิ่งมาตอนซัมเมอร์ แล้วซึ่งตอนแรกอะเราอะอยากสุ่มอยากได้นางมาก แต่เราเพิ่งมาได้ตอนตู้การันตี แล้วก็นางเป็นคนหนึ่งที่สามารถ loop สาม turn ได้ แบบงงๆเลยนะ ถามว่า loop สาม turn ยังไง เดี๋ยวเราจะพาสอนเล่นนะคะ มันต้องมีทีมของนางด้วยนะ ไป เราจะพาทุกคนไปรีวิวนางกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ
A few moments later.
แล้วนี่ก็ค่ะก็คือทีมที่เราจะมารีวิวชิเอลในวันนี้นะคะ ก็คือทีมชิเอลทีมนะ <laughs> ก็บอกอยู่นะชิเอลทีมนะคะ ซึ่งจะมีจริงๆตัดก๊อตกับออโรชุนไปเพราะเราใส่เพิ่มบอลเฉยๆซึ่งทีมหลักๆอ่ะใช้แค่สี่ตัวก็พอก็คือโมแสงสองคน แล้วก็ตัวของเอ่อบีบีซัมเมอร์นะคะ ซึ่งตอนนี้บีบีซัมเมอร์ก็มีตู้อยู่นะ มีตู้เพราะว่ามันเป็น Pick Up Moon Cancer นะคะ แล้วมันจะหมดเวลาภายในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นะคะ เรารีบทำคลิปวันนี้ก่อนเพราะว่าเป็นการตัดสินใจของแต่ละคนด้วยนะว่าชอบไหมหรือว่าเฉยๆอ่ะ มันเฉยๆอ่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไปเราจะมาเริ่มลุยกัน แล้วเราจะโชว์ให้ดูว่าทำไมมันถึง loop สาม turn ได้นะคะ และทำไมมันถึงตีเซเบอร์แรง
A few moments later.
ご安心を。
โอเคค่ะแล้วซึ่งซีอี
昔取った決め塚です。
อ่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่ ซี อีเพิ่มเกรดเลยก็ได้นะคะ
すごいですよ。
เพราะว่า skill แรกเนี่ยของชิเอลนะคะ อย่างที่เราได้อธิบายไป
回れ、天の車輪。
ก็คือ เห็นไหมคะ คือนางอ่ะจะชาร์จเกจของ เอ็น พี ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละรอบเป็นเวลา ห้า รอบนะคะ แล้วก็มีฟื้นฟู ฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองทุก turn เป็นเวลา ห้า turn เพิ่มความต้านทาน debuff ของตัวเองเป็นเวลา ห้า turn เพิ่มความต้านทานการลบ buff ของตัวเองเป็นเวลา ห้า turn ซึ่งไอ้ลบ buff อะคือไอ้กรอบนี้ ส่วนไอ้กรอบเพิ่ม buff อันแรกอะคือเพิ่มความต้านทาน debuff ของตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยอันที่สองเนี่ยคือลบ buff ของตัวเอง เพิ่มความต้านทานการลบ buff ของตัวเอง ส่วน skill สองเนี่ยก็คือเพิ่ม art กับ Buster แล้วก็มอบ buff ลดพลังโจมตีให้กับตัวเอง เป็นเวลาสาม turn ซึ่ง skill เนี้ยค่อนข้างยาวนะคะ อืม และใน skill เนี้ยมันสามารถลบ buff กัดของตัวศัตรูได้
そんなに熱くはないんですよ。
นี่มันจะมีการเพิ่มเขาเรียกว่านะ เพิ่ม buff ด้วย เพิ่มความเสียหาย critical ด้วยนะ อืม ก็คือจะอยู่ที่ ห้าสิบ กับร้อยหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะมี ถ้าทุกคนสังเกตมันจะมี skill ที่มันจะมี buff คีอันหนึ่งที่มันจะลดไปนะคะ อันนั้นแหละคือเป็นการ เอ่อ เปิดใช้เมื่อ เอช พี อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn นะ ส่วนอันที่สามเนี่ย มันจะเป็นการ์ดที่ ง่ายๆมีแต่การ์ดชิเอลแหละค่ะ แล้วก็ เอ่อ มันจะชาร์จเกจตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสูงสุดนะ แล้วก็มีการเพิ่มป้องกันตัวเองเป็นเวลา สาม ครั้งเป็นจำนวน สาม turn โจมตี สาม turn อ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็มีเพิ่ม buff เพิ่มพลังป้องกันแก่ตัวเอง สาม ครั้ง สาม turn นะคะประมาณนี้
そう、無尽蔵なのです。
นี่เห็นไหม อืม ส่วนนาฬิกาเนี่ย มันน่าจะเป็นฮิว ตัวฮิวเนี่ยค่ะ ใช่ เป็นการฮิว เพราะว่าถ้าสมมติว่าบอสตี ตัวของชิเอลก็จะฟื้นเลือดขึ้นมานะคะ แล้วเราถามว่าทำไมมันถึง loop สาม turn ได้นะคะ นี่ค่ะ
イノベーション、はじ、
skill โมเนี่ยยัดไปไม่ต้องหมดก็ได้
そのイノベーション、はじめお参りしていきます。
โอ้ จริงๆยัดไปให้หมดเลยก็ได้นะ เออไม่เป็นไร ที่เราบอกค่ะก็คือเราต้องย้ายเอาตัวของ บี บี Summer มาเพื่อที่จะล็อกการ์ด แล้วเราก็จะสามารถเล่นนางได้แบบสบายใจค่ะ เนี่ยค่ะ พอล็อกการ์ดปุ๊บมันก็จะเน้นแต่ชิเอลสาม turn ไปเลยสบายๆ
少し物主よ、
แล้วเราก็ โฮกุไปเลยนะคะ
あの個体ですね。
อ่ะทุกคนเห็นไหมคะว่า critical อันหนึ่งอ่ะมัน
重さではなく推力です。
ไฟมันดับไป นี่เรามีการเพิ่ม เอ็น พี ด้วยนะคะ ในการตีซึ่งดีมาก
アセット・カテドラル。主よ、御使いの車輪をここに。
อื้อหื
弾頭の刃は星のように。財形を立て、カルバリア・ガルガリン。
อ นี่แล้วก็ตอนจบนะคะ มีเพิ่ม เอ็น พี ให้ตัวเองด้วยนะคะ สบายสบายค่ะ
重さではなく推力です。
Berserker ตีแรงอยู่แล้ว เนาะ
あなたの負けです。
ทุกคนเห็นไหมคะ เลือดขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อืม นั่นแหละค่ะ ก็จะขึ้นมาที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือการเล่น loop ของชิเอลก่อนนะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะเล่นแบบง่ายๆนะ มันต้องคิดทีม แล้วมีคนบอกเรามาอีกที อ่า แล้วที่เราบอกก็คือเซเบอร์นะคะ ทุกคนเห็นไหม เราปักนี่เราปักเซเบอร์นะ ตัวของชิเอลเนี่ย นางขึ้น weak ทันทีเลยค่ะ เห็นไหม แสดงว่าคือนางจะตีโอกาสตีเซเบอร์แรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าจริงๆ แล้วนางเป็น weak ด้วยนะ แล้วซึ่ง skill นี้ทำยังไงก็เอาโมะไปเลย
火薬の匂い、
ดาวก็ใส่ไป
い放題扱ってあげましょう。
โอเค แล้วเราก็โฮกุแบบเมื่อกี้ไปเลยค่ะ
少し物足り地上のあの個体ですね。
ประมาณนี้
私だってこれくらい。
อืม ก็คือเราจะเน้นแต่ชิเอลอย่างเดียวเลย ประมาณนั้นนะคะ
私なら抗体はこう使う。ボディは小さく、ゾーンは広く、
ไหนต้องโชว์ร่างไอดอลให้เราดูแล้วหน่อยดิ
手にした武器は月より大きく、おとなしく引き潰されなさい。
อื ม
重さではなく推力です。
นี่นางตีแรงไม่มา
レッカーアクセル、崩壊するがいい。
โอเค หุย ขอบคุณมาก นี่ skill นี้นะคะ ถ้าจะ buff ก็คือ buff หนึ่งกับสองไปเลย
私は全てを。
จริงๆ buff
悪 いのはどこかな。
buff buff สองด้วย นี่แล้วก็เพิ่มดาบไปเพื่อความแรง จริงๆ ถ้า skill สามอ่ะ ไม่จำเป็นต้อง buff หนึ่งก็ได้ เพราะ buff หนึ่งก็คือเป็นการเพิ่ม
そんなに熱くはないんですよ。
เอ พี อีกรอบนึงแต่ว่าก็ดีค่ะ เพิ่มไปก็ประมาณนั้น อ่า แต่ถ้าเราใช้ skill เนี้ยใช่ไหม ตัวของไอ้ skill เนี้ยก็จะหายไปของ บี บี อ่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็จะตีตายแล้ว
はい、あの個体ですね。
นี่ค่ะ อันนี้ถึงที่สาม
イー レボリューション。
อืม
サンタテ
ขอบคุณมากที่เป็นไอดอล
完勝、お手の物。今回も優勝はいただきです。ストロボの雨は華やかに。カーテンコールを受け取って。
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะตัวของ
かくして
Noble Phantasm อ่ะก็คือถ้า
グレートデビルのビービーちゃんは
ก่อนเปิดเปิดใช้งานก่อนก็คือจะมีเพิกเฉยต่อการหลบเลี่ยงเป็นเวลาหนึ่ง
浜辺でも無敵なのでした。
turn เพิกเฉยต่อการป้องกันเป็นเวลาหนึ่ง turn นะคะ แล้วก็สร้างความเสียหายแก่ศัตรูหนึ่งตัว สร้างความเสียหายพิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่เป็นประเภทปีศาจ แล้วก็โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะฆ่าศัตรูทันที แล้วก็มีการชาร์จเกจด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้ทุกคนจะเห็นเกจขึ้นเนาะ อันนี้แหละค่ะ คือการเล่นทีมชิเอล แล้วก็เล่นตัวละครชิเอลด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อืม สุดยอดอะ บอกเลยว่าชิเอลเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณต้องเปิดสุ่มค่ะ ไม่งั้นนะ บอกได้เลยว่าถ้าไม่มีชิเอลก็เวลาจะตีด่านไหนที่มีกัดอย่างเงี้ย อาจจะยาก จริงๆเรารอดได้เพราะชิเอล นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ก็วันนี้จะเป็นการรีวิวสั้นๆนี่แหละ แต่ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ FahRevo Treetanon ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในการรีวิวตัวละครตัวต่อไปนะคะ วันนี้อาจจะรีวิวแค่ skill อาจจะไม่ได้บอกหลักว่าเป็นคนผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะพยายามเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ แล้วก็คลิปที่แล้วขออภัยเรื่องเสียงเพลงด้วยนะคะ สำหรับตัวของคลิปรีลิปนะคะทุกคน แล้วก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
無慈悲な千年城の女王とも
โดนน้องดุเลยอะ
能天気な吸血鬼とも違う純真無垢な神祖の姫。人間を知らずに年月を重ねていたら、ああなるのですね。なるほど。希望が見えてきました。同じ存在であるのなら、頭を強打すれば、ワンチャンスあるでしょうか。